จับความกิน
แมทไม่ต้องจับแมทอะไรมากเลยอะใส่เป็นเซตคือจบ
เออ เสื้อค่ะคุณแม่ดูนะคะถ้าไม่ได้รับเอานะคะซื้อไปเลยแถมหนึ่งไปพร้อม
เออ
แถมเลยเหรอ
เพราะว่าเกงตัวนี้คืออย่าออกก่อนตาหานะคะ
กางเกงกับเสื้อกางเกงกับเสื้อคนละตะกร้านะครับผม
แมน
เนื้อผ้าดีมากเป็นผ้าคอตตอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลย คือแบบแล้วก็แล้วก็อ่ะสกินแบบฝังลงไปในเนื้อผ้าเลยไม่ใช่สกินแบบว่าไก่กาอาราเล่
ไม่ใช่เอาเทปมาแปะนะ
อืม
ทุกคนมีรอยแบบนี้นะคะเพราะว่าเป็น
ลิ้นใส่ สาม เอ็กซ์ แอล ครับ
ดูค่ะแม่อยู่เลย มีหลอดนะคะ
ไหนไหนถอยมาอีกมันต้องถอยมาอีก
พอพอพอ
อ่ะยังไง
ดูเราดูเอา
ไม่มีลาย ดู
ไม่มีลาย
เออ
คือเราจะรีดรีดได้นะคะคุณแม่ถ้า
ข้างหน้ามีลายไหม
เสื้อยืดครับเสื้อยืด
รีด ปั๊บยืดมากทุกคน
ยืดไหมดูสิ
ยืดยืดอยู่
สั่งสีชมพูทั้งชุดแล้วค่ะน่ารักมากเลยขอบคุณมากครับ
ยืด
อืมอืมอืม
คุณวอวุ้นตอบไปแล้วนะครับว่าเสื้อยืดครับผม
เสื้อยืดนะคะแม่แม่
เจอแล้ว
ผ้าดีบ่ครับนุ่ม ใส่สบาย
ละมุน เวลาซักสีตกไหมคะ
ไม่ตกนะคะเรียนตีตกบ่
ทุกคนนะคะทุกคนอย่าปิดบังนะคะเพราะว่ากางเกงกับเสื้อ ห้าจะกล้าไปเลย พร้อมกันอย่างเดียว
อืม
เพราะว่าแคมาก่อนแคมาให้ให้เราก่อน คู่ไหนมากนะคะเป็นของเป็นใส่ไซส์ใหญ่
ของเปรม
สั่งสีเขียวไปแล้วค่ะซื้อทุกแบบค่ะขอบคุณมากครับ
น่ารักมาก
วู้
ลอง
สีเหลืองสีเหลืองก็สวยนะ
นั่งอ้าขาเบิ่งดูเป่าแตกวะ
ป่าบ่ได้ บอกอย่าเบา
ฉีกขาเบิ้ง
มันก็คิดว่าเป็น
นี่
ฉีกเบิ่ง
เลิศ
กวักซะเนาะ
ยังไม่แตกค่ะแม่กระจุกกระจิก
ไม่ปกติหรอ
หันหันหลังหน่อยหันหลังหน่อย
ใช่
หันหลัง
มันก่อนนะคะทุกแม่ถ้าซื้อไปก่อนนะคะขึ้นไลน์นะคะ
เขาถามว่ากางเกงทำไมมีสองราคาน่าจะเป็น
เรื่องเดียวแค่นั้นเพราะว่าราคาแบบเดียว
เป็นไซส์เหรอ
ไม่ใช่มันจะเป็นอันนี้หรือเปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะแม่
ทุกคนคะ มันเป็นไซส์ใหญ่ค่ะแม่ทุกคนดูนะคะ ไซส์ใหญ่ก็มี แต่ว่าขอตัก
กางเกงสองราคากับกดเอาตะกร้ามันถือนั่นล่ะ
เออมึงจะออกตะกร้ามันถือตัวเนาะ
คุณแม่คะคุณแม่เอาตะกร้าขึ้นไปก่อนแล้วเสื้อไปด้วยค่ะแม่ตัวหนึ่ง
อืม
แถมกางเกงด้วยไปตัวเดียว แค่ยืดได้
กางเกงเอวยืดมากกางเกงเอวยืดมาก
ยืดเบอร์เลยลิน
ยืดกางเกงให้ดู
มา
เบื้องหัวเบื้องหัวหัวกางเกง
เบื้องหัวกางเกง
เออยืด
เออพุ่นน่ะ
พี่ เออกะกะเอาจากของไม่ได้ใส่ไส้ไหนเสือเสือสร้าง
เออ
เอ็กซ์ แอล กางเกงกับสร้าง เอ็กซ์ แอล นั่นล่ะ มันยืดคือเกากางเกงอ่ะ
นี่
นี่
อืม
นี่เขาวินพร้อม
มุดตัว
เขายากแม่ถ้าเข้ามารีดแล้วคือใส่เรียบร้อยนะคะตากไว้แห้งๆเอาไปรีด ใส่ได้เลยค่ะ
จริงไหม
ไปไหนก็แล้วแต่ค่ะ
ไปไหนถ้าใส่ไปไหนได้บ้าง
ไปเที่ยวทะเลริมหาด
อ่าเลี้ยวไปที่ไหนอีก
น้ำโขง
น้ำโขลงทะเลริมหาดน้ำโขลง
ไปเที่ยว
น้ำอะไรนะ
น้ำบันดา
น้ำอะไรนะ
เออ
ขอดูไซส์ เอ็กซ์ แอล หน่อยค่ะเปลี่ยนมาช่วยหน่อย
ไปไหม
นี่ค่ะ แต่ตัวนี้คือตัวแบบตัวน้อยอ่ะ
มานี่
แบบนึง
เพราะว่า เอ็กซ์ แอล ก็ตัวน้อย
หาพี่วิว
อะไรคะ มานี่
แบบ
ไปเร็วๆมาทำงานก่อนเร็วๆ
ไปกันนะ
เบื้องเบอร์ในปอม
เอ็กซ์ แอล
นี่เป็น เอ็กซ์ แอล ค่ะ
ลิ้นใส่สามเอ็กซ์
เสื้อตัวนี้สวยนะ
แอล ครับลิ้นใส่สาม เอ็กซ์ แอลครับ
อันนี้สวยนะคะทุกคน feel เสื้อวงนี่ feel เสื้อวงเสื้ออย่างไป มา
เออเราไปผัวกันเนาะ
ได้ของได้ของลิ้นน่ารักอะ
ไป
ไปไหน
แม่ของดินสวยตัวน้องดินสวยอ่ะ
หน้าคือกันเลย
ลิ้นพวกนี้ใส่ไปกรุงเทพไหม
อืม
ใส่กรุงเทพเนาะ
ในลองเฮ็ดหาคืออันนี้ดู
ใส่ขึ้นเครื่องเลยเหรอ
บอ ลองเฮ็ดหน้าแบบนี้ดูเฮ็ด
ไฮโซอ่ะ
เฮ็ดหน้าเฮ็ดมือน้ำมือมือแบบนี้
อีปอมใส่ใส่อ่ะ
อีกใส่เอา
อีปอม L นะคะ
คือกันบักคับห้ามรับตาห้ามรับตาห้ามรับตามือนตา
อืมเมื่อไหร่
มือน <laughs> คือบักคักนี่เบิง
ลงเล็บลิ้นน้ำเด้ ใส่เบิ่งเฮ็ดไหม
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อืม
ยามาลิ
เออ
น่ารักทุกคนเลยอ่ะ
เออ เยติเจ็บถือ
ยกเว้นคิวค่ะ
น้องคิวน่ารักมากอุ้ยสีขาวคิวใส่สีขาวนะพี่
เหมือนไหมทุกคนเสื้อเหมือนน้องลินไหม
พี่เบนคะ วันนี้พี่เบนสั่งให้หน่อยนะกางเกงขายาว
ได้
พอจะยืดใส่เสื้อกับคู่คู่กัน
รอ
จริง
ใส่ไปไหนอ่ะใส่ไป
มันจะเข้ากันไหม
ๆเข้าอยู่นะ
เข้ายังไง
ข้อกางเกงเซ็กซี่
เข้าวินเอ้ย
มาก
เซ็กซี่จังไหนเฮ็ดให้เบิ่งแหน่
กันยี่ใจ
เออ ของเพลงหนึ่ง เออ
มีตัวอย่าง สอง เอ็กซ์ แอล ไหมคะ
เออ มันเขาส่งตัวอย่างให้แค่เนี้ย
มันก็จะใหญ่อยู่แหละค่ะทุกคน feel oversize ซื้อไปเลยซื้อใหญ่ๆไปเลยช่วงนี้ oversize กำลังฮิตกำลังมาแรงค่ะแม่แม่
จริงเราจะได้ตัว เล็ก
oversize oversize กำลังฮิต ตอนนี้
เราจะได้ดูเป็นชะนีน้อยตัวเล็ก
ใช่เราจะได้ใส่เสื้อ oversize ปุ๊บเราจะดูตัวเล็กตัวน้อยไปเลยเราใส่ไปเลยน้องปอมใส่ไซส์ L นะคะทุกคนนี่
คิวก็ใส่ L นะ ขนาดคิวตัวเล็กตัวเล็กก็ใส่
ลงกล่อง
L L พอดี
นี่ไซส์ L นะคะทุกคนปวดเหแน่เร็วๆแม่แม่
ไวแฮมน่ารักมากอยากให้น้องหลิน เต้นค่ะอ้าว
เอาเต้นให้แน่ ไปนิตี้เปิดเพลง
ไม่ต้องเปิดหรอกจะธรรมดากันซื้อ
เอา
เอาเพลงอ่ะฉันลองให้ฟังได้บ่
บ่ไง เอาเป็น
เพลงอะไร
บอมเป็นมาวัด
โอเคเตรียม
เอา
เตรียมเด้อ
มาเต้นเพลงลองเพลง
บ่แม่นมาวันแล้วก็บ่ได้ใจนางอันนี้
เอาไหมไหม
โอ้ยจะรอดีๆเลยนะ
ลองบ่เป็นเออลอง
รอให้ฟัง บอแมนมาหาวัดก็บ่เลยใจนาง
เออนี่ นี่มีอย่างต่อ
น้องหลินใส่เสื้อ
ปึ๊บ
สาม เอ็กซ์ แอล ครับ
ถอยลงมา ว่าแน่โอ้
มันรวมมีเป็นเซตครับเสื้อกับกางเกงกับตะกร้าเสื้อแยกตะกร้ากัน
ก็เฮ็ดใจนางบ่กัน เฮ็ดดีปานใด
แต่ว่าสีคล้ายๆกัน
เฮ็ดดีปานใดลองกับรู้จะ
แต่กางเกงจะเข้มกว่าหรือเปล่า
โอ๊ย ไป
ใช่ไหมของ
เดือเดียงดาวดู
เข้มเข้ม
จะกินจะเข้มกว่า
เดือเดียงดาเดือเดียงเดือเดือเดียงเดือเดือเดียงเดือเดียงเดือเดียงดา
มาแล้วมึงไง
คือเหมือนไว้แผล
ไออยู่เทิงน้องอยู่อยู่ใส่
ไหนล่าง
เออเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันยัง
เดี๋ยวนั่ง
เออไอ้เนียงเดือน้องเนียงเดือเฮาเดียง
เรียงด่าง
เออ
มันก็
เดี๋ยวมาทาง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 
เออมันกาอย่าง
มาทางมาทาง
เออ ทางอย่าง
สมัย
อืม
อย่างสูง
ผู้ชายใครออกมาจากห้องวะ ผู้ชายก็จะสังเกตเบิ้งทุกคนเอารถเนาะ
ที่นี่ไม่มีผู้ชายนะคะเพศสอง
ประเภทแปด
ก็ไม่ตัดมึง
โอ้ย
สั่งราคาสีชมพูน่ารักขอบคุณมากครับ
อีซิเมซิเมซิโว้โว้โว้เคยฟังมันเลย
โอ้ยก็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 สวัสดีครับสวัสดีครับสภาสภา
อีหยังแต่ประเทศเนี่ย
เอาก็จะเราเห็นไหม สภาสภาโอวายแฮม
ลินเต้นบ่เป็นเปิดเพลงไงเต้นเปิดลำโพงนะ
เอาเอไปห่างด้วย
อืม
เป็นคือผักอหย่างบ่วะ
อืม
เพื่อเห็นอหย่าง
เอาหาถั่วซ้ำมาไหม
ก็ไม่ได้กินอย่าง
อ่า เรื่องสีน้องบิว
วิเจียวร้อนหล่อเลิศเลิศ
ก็ไม่ได้กินจะไม่ได้กิน
กินคือผักขาผักหยังไป
นี่เป็นพูดกันไหม
ไปไป
ดูนะคะเต็มตัว มามา มานี่เปิด
เราเปิดตัวก่อน
เออเปิดตัว
เอาเปิดตัวแม่
มา
ดูจอยแล้ว
ทุกทุกรูปนะคะ สวัสดีพี่น้องเด้อ ฝากผลงานเพลงใหม่ค่ะวันนี้
ไป
ภาพเพลงใหม่ไปพี่น้องฟัง
มา
มันรอลังเล่นไป
ไป
นะ
เด้อ
ไอ้บอก
ไปเชิญ
ไปไฟอ่ะ อีคิวหนาแหลม
อ้าวไม่จริง
จริง
เห็นไหม ดินพี่หน้าแหล่ไหม
หน้าสวยมาก
พี่หน้าแหล่ไหม
ไม่หน้าสวยห้องเราสวยกว่า
คนโกหก
ไป
อาเต้นเร็วๆอาเต้น
ลองยืดเสื้อให้ดูได้ไหม
นี่อะไรบ้าง
เอาลิ้นดึงดึงวะดึงดึงดึง เออไม่
เอาเต้นแม่
ไม่
เออเออออกไป
ไปเออออกมา พอแล้วมาอีก
พอละ
มามาอีก นี่เอาลง
พอพอพอ
นี่เอาเลยจัดเต็ม
พอนี่แหละ
ไป
สาวคนใดหัวสาว
นี่อ่ะ
ไม่ใช่ก็ลูกหัวบอกลูกหัวทุกรอบเลย
มันเซ็กซี่
พร้อมกันเด้อ นี่ไม่พูดก่อนตอนไหนไม่พูดก่อน
เอาเอา
ตอนไหนไม่พูดก่อน
เออเอา
เปิดวงเปิดวง
อ่ะมือพอกันมือ
เปิดวงเด้อออกไปก่อน
ฮะ
เอาอย่างไฟคือดับ
ออกออก
ไม่บินไฟดับทำยังไง
เปิดวง
เปิดไง
นี่ละ
ไปไปนับเต้น
ไปเออ เออ
แม่หนูเปิดไม่เป็น
ตัวเห็นบ่เป็นกัน
เป็นอาหาร
ไปฮึบไปชึบชึบไปฮึบฮึบไปฮึบ ฮึบ
เราโทรศัพท์เสียบอันนี้อะไรกิน เราโทรศัพท์เสียบ
หมุนตัวหมุนตัวหมุนหมุน
จะเฝ้า จะเฝ้าหมุน เริ่มก่อน
ไป ฮึบไป ใส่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 
ไป
ฮึบไปไปฮึบฮึบฮึบ
ไป ไปไปไป
ไปไป
ไป ไป
ไป
ฮึบนี่นี่ไปฮึบนี่ไปฮึบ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 
ได้ได้บ๊อบเปลี่ยน
ไปใส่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 ฮึบนี่นี่นี่
น้องลินใส่ สาม เอ็กซ์ แอล ค่ะ
ไป
เออเออเออ
ไปฮึบฮึบ
ฮอน
นิ่ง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  นิ่งเร็ว มาถอยมาถอยมา
เราได้เก่งด้วย
มีว่าเรา
เอาจะใส่เป็นเซต เอามา
เขาไม่เห็นกางเกงดอก
เอาเกิดยังใส่เป็นเซตสวย
เยอะ
ไป
เอาไม่ได้มาจากเขาไหล
เขาไล่แล้วเนาะ มาแม่
เอามา
นี่เปิดวงเปิดเด็ดโตยายจิก
โอ้ยจิ๊กกับมันอยู่ เอา
มาเปิดตุ่มตีลังกาออกมาด้วย
เดี๋ยวจะขอลอง
ครับ
เขา
ครับผม
ไหนเขาว่าอะไร มาถ่ายภาพหมูแนมาวะฮะ
ไป
ไป
ได้แล้วแม่
พร้อม เอามันขึ้นนะ
พี่น้องที่เดินทางมาหอดมาถึงนะครับกับเรนเชิญนะครับจับจองที่นางหามองบอลมองเซินบริเวณด้านหน้าเวทีของเราสำหรับคืนนี้นะครับ
นี่ตัวหลักมัน
ขอดูเนื้อผ้ากางเกงหน่อย
อย่าเผาใส่อย่าเผาใส่ อย่าเผาใส่เอาเบิ้งเนื้อผ้ากางเกงนี่เบิ้ง
อย่าบัดนี้รวมชีงานของน้ำมันความสุข
นี่นะคะ
นี่
สนุกสนาน
นี่นะคะแม่แม่เนื้อผ้ากางเกงนะน้องเป็นเนื้อแบบคอตตอนนะคะ
แนวอันนี้เป็นเขาเรียกอะไรนะสายผูก
แดนอีสาน
ดู
นี่
ดูอันนี้ข้างนอกนะคะอันนี้ข้างในนะ
เออใส่นะใส่กางใส่โอ๊ยใส่กางเกง
เป็นอย่างนี้นะ
ด้วยผลงานที่ใหม่มอบให้
ข้างในนะ
อุ้ยถ้าอีเฟบอกเบอร์เอ้ยหลูเรือเอ้ยอีคิว
ศิลปินคนอีสานลูกหลานท่า
อันนี้ข้างนอกนะคะทุกคนนี่ ผ้า
กูว่าอีคิว
นี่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 เอา
เปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ว่าไง
เอา
ยินประกาศเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่เปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ว่าไง
แป๊บนึง
เอายินประกาศเปิด
ผ้าเย็นใส่คืออีดิ
ฉันเป็นคนที่ใส่อะไรนะ
ช่วยผลักดันเอาไว้อย่าให้สูญ
ฉันเป็นคนที่ใส่ชุดเซตเหมือนมาก
เกมาน้ำมาเหรอ
หมอลำซิ่งฝากไว้ในใจคุณ
เกมาน้ำมาเหรอ
หน้ามันเป็นคนละทางเลย
ช่วยกาลงช่วย
ก็ ไม่จะเป็นเนื้อผ้าแบบนี้
หรอ
ชื่อครับ ทีมงานอุบลสายสา
นะ
เรียบเรียงประสานเสียงดนตรี
ไป
เออกินข้าวก่อน
โดยทีมงานฮักแพงการดนตรี
หืม
เอาทีละคน
โชว์วงย้ำเอาไปอีกย้ำเอาไปอีก
ออกแบบลีลาท่าเต้นโดยทีมงานแดนเซอร์สาวสวยจากทีมงานการ์ตูนแดน
มาอีก
ส่งความสุขแด่แฟนๆครับกับคุณป้าจักรพันธ์เรืองใจพร้อมหกฟ้าหงสาครับคืนนี้ เริ่มสนุกสนานนับจากห้า สี่
เออ
สาม
บ่ายสี่จิต
สอง หนึ่งเชิญ
ไป เทิบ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 นี่นี่นี่ไปไปไป
ถอยหลังไปอีก ถอยหลังอีก
ลงไหมถอดอีกไหมถอดอีกไหม นี่เออ
แม่แม่จะดูกางเกงเออถอยไปอีก
เอาไปอีกนิดนึง ไปต่อแค่ เดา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 
โอ้
ท้องไม่ได้ดีแท้
ตีลังกาตีลังกา
เอาเอาเอาตีลังกาตีลังกาเบิ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเอาไปเอาไป
เออเอาเออเอา
อ่า
ไป
หนึ่งสอง
ไป
เขาไม่เห็น
เอาไปเห็น
เห็นมันเห็น
ตีลังกาไม่ดูลิ้นลิ้นตีลังกาไม่ดู ลิ้นตีลังกาไม่ดู เอาเร็วๆตีลังกาไหม หนึ่งสองสามไป
เดี๋ยวเฝ้า
เอา
หันไปอีกไม่เห็น
อู้งง
หันมาทางนี้หรือเปล่า
ทางนี้
โอ้เออตอนเนี้ย
เออเอาเอา
มันไม่เห็น
ไปไปหนึ่งสองสามฮึบ
เออ
นี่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 เชิดเลิศเลิศไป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  ฮึบเชิบฮึบนี่กิ้งแล้ว ลิซ่าลิซ่าลิซ่านี่นี่นี่เจอเจอเจอพอแล้ว
เอ้ย
อืม
มาพี่ปอมั่ง
ใส่ปั๊มไปโยนโยนโยนให้ปั๊มโยน
เออ
ยืดออกแม่
ใช้จักรยานแห่ยี่
เอาไปอี
อีเปมก่อนเดี๋ยวฉันคิดท่าเต้นก่อน
ไม่ก่อน
ฉันคิดท่าเต้นก่อน
กูจะปิดฉากเพราะกูเลิศสุด
ที่รายการเนี่ย
เรื่องการตี
จิบกาเข้าไป
เขาไม่เห็น
สองสามสี่ไป อ่ะมาโอ๊ย เบอร์นี้
ไปให้ยี่เปมได้ดูมันแอบดีดีได้ย่อยยี่เปม
ปึ้ง
อยากเต้นมาไม่เต้นเหรอ
ใช่ทดสอบความทนทานของป้องเก่งด้วย
เออ อีคิวมาทำไม
เดี๋ยวคิดท่าเต้นก่อน
โอ้มันจะเที่ยงไปเต้น
จะถ่าย
มึงกับเต้นทานของมึงตัว
โอ๊ย
คิดตัว
เปล่า
โอ้ยมันจะ
เอาคุณตีลังกาบา
เตรียมตัวนะครับ
โยนมา
ไปไปกระเทยแก่โอ้โหโอ้โห
เลิศ
เลือดปะ
เลิศมาก
ไปลินไป
มาลิน
ไปเชิญ
เจ๊เจ๊ไม่ต้องติดฉันด้วย เอา
มาเออแบบ
เออเอาแบบ
เอาเออเออ
เอ๊บนี่ชึบ
ถ้าคุณมึงไปไหม